นะคะ เปิดถังให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นี่ถังสมบัติ นี่ดูนะ นี่
หนูลากเก้าอี้ไปข้างล่าง
อ๋อได้ค่ะ
ราดน้ำตรงนี้
นี่ดูนะ ดูเฉาก๊วยนะโห นี่เฉาก๊วยแบบโบราณมาแบบถังไม้อย่างนี้นะ อันนี้คือแบบ
เป็นโบราณ
โบราณไม่ใส่นม อันนี้คือแบบประยุกต์คือใส่นม สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเพจ ตาอ้วนชวนหิวแล้วนะคะ มาดูกันเลย วันนี้ตาอ้วนชวนหิวจะพามาดูร้านอะไรนะคะ นี่เลย เฉาก๊วยโบราณนะคะ นี่จะเป็น ร้านแบบรถพ่วงข้างนะ สวัสดีค่ะแม่ค้า มีอะไรมั่งเอ่ย
มีเฉาก๊วยโบราณกับนมสดค่ะ
โบราณกับนมสดเนอะเอาอย่างละหนึ่งเลย
หวานปกติไหมคะ
เอาน้อย <laughs> ตัวจะแตกอะ
ได้ค่ะ
<laughs> นี่แม่ค้าก็จะใส่น้ำแข็งก่อนแล้วนี่อะไรนะคะ
เป็นเฉาก๊วยค่ะ
อ๋อ แล้วนี่คือ
น้ำเชื่อมนะคะ
อ๋อ อันนี้คือสูตร
โบราณ
โบราณแล้วก็ ใส่ อะไรนะ
น้ำตาลทรายแดงค่ะ
อ๋อ แม่ค้าทำเร็วมาก <laughs> จำสองจำสอง เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> ไม่รีบนะ
ไม่
<laughs> อันนี้คือสูตรโบราณ สูตรไม่ใส่นม
ไม่ค่ะ
โอเค หนึ่งแก้ว นี่เดี๋ยวก็จะใส่น้ำแข็ง แล้วก็
ใส่เฉาก๊วย ก็ใส่นม
ต่างกันตรงใส่นมกับไม่ใส่นมเนาะ
ใช่ค่ะ หวานน้อยนะคะ
สองแก้วชงไม่ถึง2 นาทีอ่ะ <laughs> ทำเร็วมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่เฉาก๊วยเข้ามาเป็นเขาเรียกอะไรถังไม้โบราณเลยเนาะเดี๋ยว นะคะ เปิดถังให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นี่ ถังสมบัติ นี่ดูนะ นี่
หนูลากเก้าอี้ไปข้างล่าง
อ๋อได้ค่ะ
ราดน้ำตรงนี้
นี่ดูนะ ดูเฉาก๊วยนะโห นี่เฉาก๊วยแบบโบราณมาแบบถังไม้อย่างนี้นะ อันนี้คือแบบ
เป็นโบราณ
โบราณไม่ใส่นม อันนี้คือแบบประยุกต์คือใส่นม พิกัดอยู่ตรงไหนนะคะพิกัดร้าน
ตลาดบ้านโป่งค่ะคืออยู่ข้างๆพีทีสโตร์
อีกรอบหนึ่งนะคะ
<laughs> ตลาดบ้านโป่งซอยกลางค่ะ
ตลาดบ้านโป่งซอยกลางต
หน้าร้านทีวีสโตร์
หน้าร้านพีที
ลาดพีทีสโตร์โอเคขอบคุณแม่ค้ามากนะคะที่ให้เพจตาอ้วนชวนหิว ได้มาถ่ายคลิปในวันนี้ ขอบคุณค่ะ